ที่ดีสาระ
คุณหมอมาแล้วนะคะ
ที่เป็นวาไรตี้
วันนี้พบกับนายสัตวแพทย์ชิษณุ ติยะเจริญศรีค่ะ ท่านเป็นรองประธานมูลนิธิช่วยชีวิตสัตว์ป่าแห่งประเทศไทย เจ้าของคลินิกโชคชัยรักษาสัตว์นะคะ
ไม่ใช่ว่ายาก
หมายเลขโทรศัพท์ของคลินิก ศูนย์ สอง สอง ห้า แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง ค่ะ
ท้อ
เอาละวันนี้เรื่องการคุมกำเนิดในสุนัขและแมว อี พี สาม แล้วนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามกันได้เลยนะคะ ใครมีคำถามเตรียมไว้ก่อนค่ะ
FM 91 คลินิกสัตว์เลี้ยง
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
นะคะ วันนี้ อี พี สาม แล้วเหรอคะ เรื่องของการคุมกำเนิดในสุนัขและแมว เผอิญลาหยุดไป
เอ่อก็ก็หมอหมอสักนิดหนึ่งละกัน
<chuckles>
เพราะเพราะวันนี้เนี่ยก็คง
ค่ะ
เป็นตอนที่สามว่า
ค่ะ
ถ้าสุนัขคลอดเนี่ยแล้วจะทำยังไง
อืม
นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ที่ที่สองหมอสรุปสองครั้งที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ว่าโอเคเราคุมกำเนิดเนี่ย เพื่อไม่ให้เกิดสุนัขจรจัดเยอะเกินไป
อืม
ไอ้ไอ้นั่นเป็นเป็นตัวหลักเลย
ค่ะ
นะครับ ว่าหลายคนอาจจะ อาจจะมีแม่สุนัขนะครับ หรือว่าตัวตัวที่เลี้ยงไว้เนี่ยเขานิสัยดีมากเลยแล้วก็สวย
ค่ะ
นะครับ ก็อยากจะได้ลูกจากไอ้ไอ้ลูกกับไอ้ตัวสุนัขตัวนี้
อืม
นะครับผสม นะครับ หมอแนะนำว่าอย่าทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว
อืม
โอเค ลูกของเขาออกมาเนี่ย อันแรกคือเยอะเกินไป
อืม
นะครับ
ค่ะ
นะโอกาสน้อยนะครับ ว่าออกมาได้ตัวเดียวนะครับส่วนใหญ่มามันก็สามตัวสี่ตัวห้าตัว
อืม <chuckles>
นะครับหมอ
ค่ะ
หมอเคยเลี้ยงดัลเมเชียนมันมันประมาณทีสิบเอ็ดตัว
อื้อฮือ
นะครับมันขนาดนั้นแล้วเราต้องโอ้โหทำการเลี้ยงมันเพราะโตมันโตเร็ว
ค่ะเรื่องใหญ่
นะครับ ต้อง นะครับนะ ค่าใช้จ่ายก็เยอะนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่พร้อมอย่าอย่าไปทำ
อืม
ครับหมอ สองครั้งที่ผ่านมาเนี่ย หมอที่พูดถึงวิธีการคุมกำเนิด
อืม
ครับพูดถึงวงจรการเป็นสัตว์ของสุนัข
ค่ะ
นะครับ ซึ่งวันนี้หมอจะไม่ไปย้ำวงจรการเป็นสัตว์นะครับ
อา ค่ะ
หมอมาพูดว่าโอเคจะคุมกำเนิดสุนัขเนี่ยคุมยังไงก่อน
ค่ะ
ครับ ก็คือโอเค อ่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะให้สุนัขเนี่ยเป็นสัตว์ครั้งแรกก่อน
อืม ค่ะ
นะเป็นสัตว์ครั้งแรกเลยนะครับ
ค่ะ
เรามองเห็นเลย
อืม
นะครับ ก็มีอวัยวะเพศบวมมี
อืม
ไหลนะครับโอเค
ค่ะ
สุนัขก็พยายามจะจะผสมพันธุ์มีตัวผู้มายุ่งวุ่นวายหมด
ค่ะ <chuckles>
เห็นตรงนั้นเก็บให้ดีเลยนะครับ
อืม
ลูกสุดถ้าสุนัขที่เราเลี้ยงไว้เนี่ย เราไม่อยากให้เขามีลูกเก็บไว้ให้ดี
ค่ะ
นะครับ และครับที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการผ่าตัดทำหมัน
อืม
นะครับ ก็คือโอเคถ้าอาการแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ ให้เมนหมดสนิท
อืม
นะครับคือเอ่อเวลาจะจะใช้ประมาณเกือบสามอาทิตย์
ค่ะ
เมนหมดสนิทปั๊บเนี่ย นับไปเลยอีกหนึ่งอาทิตย์
อืม
เอาสุนัขไปผ่าตัดทำหมันเลย
อืม ค่ะ
นะครับ แต่ถ้า เราไม่เราไม่ผ่าตัดทำหมัน นะครับ
ค่ะ
ก็เมนหมดสนิท นับไปเลยสี่เดือน
อืม
ยาคุมเข็มที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับ และอีกสามเดือน ไปฉีดยาคุมเข็มที่สอง
ค่ะ
อีกสามเดือนนะครับฉีดเข็มที่สองและจากนั้นทุกหกเดือน
อืม ค่ะ
ห้ามพลาด
ห้ามพลาดต้องจดไว้เลยนะคะ
ห้ามพลาด เพราะถ้าพลาด เมนมันก็กลับมามีมาใหม่
อ๋อ ค่ะ
นะครับ ที่เราสรุปกันเมื่อสองครั้ง
อืม
มันก็จะเป็นลักษณะนี้
ค่ะ
นะครับโอเคคนที่เกิดพลาดพลั้ง
ค่ะ
นะครับก็คือโอเคเกิดมีเกิดสุนัขท้องแล้ว
อืม
นะครับอพอพอพอถูกผสมเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับเรามีเรื่องของคำว่า standing heat เนี่ยก็คือสุนัขเมียยอมยืนเฉยๆให้ตัวสุนัขตัวผู้ผสม
อืม อืม ค่ะ
นะครับนั่นคือผสมติดแน่นอน
อืม <chuckles>
นะครับส่วนใหญ่เกือบแน่นอนหมอว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติด
อ๋อค่ะ
นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นโอเคถ้าเราเรารู้ได้ไงว่าติดหรือไม่ติด ผสมแล้วหลังจากนั้นประมาณสามวันเมนจะหมดเลย
อืม
นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะถ้าผสมไม่ติดเนี่ยเมนมันก็จะเหมือนปกติก็คือมีต่อไปอีกประมาณถึงห้าวันถึงหนึ่งอาทิตย์
อืม
นะครับอันนั้นอาจจะผสมไม่ติด
อืม
นะ วันเนี่ยส่วนใหญ่ติด
อืม ค่ะ
นะครับเราเข้ากระบวนการไปผ่าตัดก็คือ
อืม
สนิทหนึ่งอาทิตย์เอาไปผ่าตัดเลย
อ๋อ ค่ะ
หรือหรือฉีดยาคุม
อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่เกิดพลาดขึ้นมาเราไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับมันรอด
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องไปจดไว้ให้ดีๆเลยนะครับ
ค่ะ
ว่าโอเคเขาถูกผสมเมื่อไหร่
อืม
นะครับถ้าเป็นสุนัขพันธุ์เล็ก นับไปเลยประมาณห้าสิบเก้าวัน
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่นะครับ พันธุ์กลางก็ประมาณหกสิบวัน
อืม
พันธุ์ใหญ่ไปถึงหกสิบสองวัน
อืม
พวกโกลเด้นรีทรีฟเวอร์พวกเซนต์เบอร์นาร์ดหกสิบสองวันถ้าหมาไทย
ค่ะ อืมก็ สอง เดือน
นะครับถ้าพวกยอร์กเชียร์เทอเรียก็ประมาณห้าสิบเก้าวัน
อ๋อ
โอเค
โอ้โฮ ค่ะ
นะผมก็ต้องนับวันแล้วก็ดู
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องสังเกตว่าสุนัขของเราเนี่ยมันมันท้องแน่นอนแล้วเนี่ยก็คือประมาณหนึ่งเดือนผ่านไปเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ตัวตัวเต้านมของเขาเนี่ยอาจะจะขึ้นมาเป็นแถบเลย
อืม สังเกตได้
นะครับ เราสามารถเห็นได้เลยนะครับขึ้นมาเป็นลำเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ตัวหัวนมเขาเนี่ยมันก็จะเริ่มตั้งขึ้นมา
ค่ะ
นะครับแล้วพอประมาณสักหนึ่งเดือนครึ่งเราจะเห็นท้องมันป่องออกด้านข้าง
อ๋อ ค่ะ
นะครับแต่พอเวลาใกล้คลอดแล้วเนี่ย ท้องมันห้อยลงข้างล่าง
อืม
นะครับเราเราเรา
อืม
โอเควันที่ห้าสิบนะครับเราก็ต้องเดิมเริ่มดู
ค่ะ
วันที่ห้าสิบต้องเริ่มดูเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาการสุนัขใกล้คลอดเนี่ยเราจะสังเกตได้ก็คือมันหาที่ไปแอบเพื่อหรือไม่ไม่นั้นมันก็หาที่ที่จะคลอด
อา ค่ะ
นะครับก็ประมาณประมาณหนึ่งถึงสองอาทิตย์ก่อนคลอดเนี่ยมันก็ไปพยายามแอบเข้าไปในตู้เสื้อผ้าหรือแอบตรงไหนมันก็จะไปแอบ
อื ม อืม ไม่ให้ใครเห็น
นะครับ อ่านะครับมันหาที่เงียบๆเพื่อจะคลอด
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นระวังหลายตัว
อืม
อาจไปคลอดในรูเล็กๆนะครับเราทำไม่ได้เลย
อืม ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะเพราะฉะนั้นโอเคอ่าถ้าสุนัขใกล้คลอดเราต้องสังเกตเลยนะครับ
อืม
ปกติแล้วเนี่ยสุนัขเนี่ยนะครับแม่สุนัขเนี่ยมันจะกินอาหารเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าลูกยิ่งเยอะกินอาหารก็ยิ่งเยอะ
อืม อืม ค่ะ
มันต้องเอาไปเลี้ยงลูก
อะฮะ ต้องให้นมลูก
อ่าต้องเสริมแคลเซียมเสริมวิตามินเพราะเสริมแคลเซียมก็คือจะทำให้มันมีนมเลี้ยงลูก
ค่ะ
รวมทั้งกระดูกของลูกเขาต้องการแคลเซียม
ค่ะ
ต้องเสริมให้ดีนะครับเอาอาหารคุณภาพสูงให้กิน
อืม
นะครับนะโอเคพอถึงวันที่ห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองไปจนถึงประมาณสักห้าสิบห้าคราวนี้ต้องดูยิ่งใกล้ชิดใหญ่
อา ค่ะ ใกล้แล้ว
สิบห้าเนี่ยนะครับสุนัขมันจะกินอาหารลดลง
อ๋อ
ไปเปลี่ยนไปที่มุดเก็บละ
เป็นเพราะมันเจ็บท้องเหรอคะคุณหมอ
หาที่
หรือยังไง หรือว่ามันอึดอัดนะคะ
เป็นธรรมชาติมันต้องไปหามัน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 ปืดประอม
อ๋อ
ตัวใหญ่
<chuckles> ใช่ไหมคะ
ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ
อา
นะคราวนี้โอเคเราจะรู้ได้ยังไงว่าสุนัขกำลังจะคลอด
อืม ค่ะ
ที่เราเห็นเนี่ยก็คือโอเคสุนัขหยุดเริ่มหยุดกินอาหารหนึ่งวัน
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วดูอวัยวะเพศเขานะครับ
อืม
ปากมดลูกมันจะเปิด
อืม
ในวันอีกประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงเอ่อสี่สิบแปดชั่วโมงจะคลอดเนี่ยปากมดลูกจะเริ่มเปิด
อืม ค่ะ
มีเมือกเพราะมันต้องมีการละลายเมือกที่ปิดปากมดลูกไว้
อืม อืม
นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราจะไปดูที่อ่าช่องคลอดเขาเนี่ยนะครับอวัยวะเพศเขามันจะมีเมือกใสๆไหลออกมาแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับถ้ามีเมือกใสๆไหลออกมาแล้วเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม คลอดแน่
นะครับนะเราเราต้องสังเกตพวกนี้นะครับพอยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านไปเนี่ยโอเคมันจะหยุดถ้าเมือกตรงนี้พอถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงปั๊บเนี่ยอุณหภูมิของตัวตัวแม่สุนัขเนี่ยจะลดลงละ
ค่ะ อ๋อ
ถ้าเราจับตัวเขาทุกวันเราจะรู้
ค่ะ อือฮึ
ครับถ้าลดลงปั๊บเนี่ยภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงตรงนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะคลอด
อืม ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่จะคลอดเพราะฉะนั้นโอเคเราต้องคอยคอยเฝ้าคอยดูนะครับยิ่งสุนัขพันธุ์เล็กเนี่ยยิ่งต้องระวังเพราะว่า
อืม
ถ้าลูกมันตัวใหญ่เกินไป
นั่นน่ะสิคะ
คลอดไม่ออก
ต้องช่วยไหม?
ออก นะครับ
อืม
ถามว่าเราจะตัดสินใจยังไงนะครับ
เออ
เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือในการทำคลอดต้องเตรียมนะครับผ้าสะอาดผ้าเช็ดตัวต้องเตรียมหลายๆผืน
ค่ะ ค่ะ
นะครับกรรไกร
อุ๊ย
ไหมผูกผูกไอ้ตรงรกเขา
ค่ะ
ครับต้องเตรียมนะครับ
อืม
ดูในเน็ตได้
อืม
นะครับ ก่อนไปเตรียมอะไรที่ต้องเตรียม
ค่ะ
นะ
ช่วยเขาหน่อย
โอเค อ่านะครับเพราะฉะนั้นโอเคลูกสุนัขเนี่ยพอครบกำหนดปั๊บเนี่ยเมื่อเมื่อใสๆแล้วมันจะไหล
อืม
นะครับและเมื่อไหร่นะครับจริงๆแล้วมันสุนัขเนี่ยส่วนใหญ่มันจะคลอดตอนกลางคืนนะครับแต่อย่าไปจับตัวบ่อยดูเฉยๆก็ดู
อืม อ๋อ ค่ะ อืม
นะครับอาจจะจับตัวเขานะครับอย่าไปอุ้มอย่าไปทำอะไรเขา
ค่ะ อืม ๆ
ครับ
ค่ะ
โอเคเราจะเห็นเริ่มต้นเนี่ยว่าจะเริ่มต้นคลอดเนี่ยก็คือมันจะเบ่ง
ค่ะ
นะครับน้ำคร่ำจะแตก
อืม
นะครับนั่นคือการเริ่มคลอด
ค่ะ
นะครับนั่นคือการเริ่มคลอดก็คือ
อืม
น้ำคร่ำมันจะไปทำให้ช่องปากไอ้ตัวตัวช่องคลอดของเขาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันหล่อลื่น
อืม จะได้ออกง่าย
ลื่น อ่ามันจะเป็นน้ำออกอมเขียว
ค่ะ
นะครับออกอมเขียวมันจะไหลออกมา
อ๋อ
นะครับถ้าเห็นน้ำแบบนี้ไหลออกมาลูกมันจะต้องออกภายในสองชั่วโมง
อืม นานกว่านั้นไม่ได้
ต้องโผล่มาเลยต้องโผล่มาแล้วก็ใช้ผ้าสะอาด
ค่ะ
ช่วยจับตัวลูกเขา
อืม
ค่อยดึงออกมา
อืม
ช้าๆนะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะมีคนหนึ่งช่วยจับตัวแม่ไว้
ๆค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องประคองสายรกแล้วก็ค่อยดึงดึงออกมาพร้อมรกนะครับถ้าดึงออกมาพร้อมรกได้เนี่ยแม่มันจะไม่เหนื่อย
ค่ะ อืม อืม
นะครับแม่มัน
อ๋อ ค่ะ
มาพร้อมกันได้นะครับโอเครีบทำให้ลูกสุนัขเนี่ยหายใจ
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอุปกรณ์เช่นลูกยางสำหรับดูดน้ำในปาก
อ๋อ ค่ะ
นะครับต้องดึงเมือกที่ที่ปิดหน้าปิดตาเขาไว้แล้ว
อืม
เช็ดตัวนะครับใช้แห้งเลยนะครับนะเช็ด
ค่ะ อืม
ถูจนกระทั่งลูกสุนัขเริ่มร้อง
อืม เป็นการกระตุ้นใช่ไหมคุณหมอ ให้มันร้อง
แล้วก็จริงๆแล้วการถูตัวเนี่ยก็คือถูย้อน
ค่ะ อ๋อย้อนขน
นะครับแต่ ถูแรงเกินไปต้องถูพอประมาณนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ลูกสุนัขเริ่มร้องแล้วเนี่ย
อืม
โอเครีบผูกสายรกนะครับแล้วก็
อืม
นะครับตัดตัดไอ้ตัวรกทิ้งไป
อืม ๆ ค่ะ
แล้วเวลาผูกเนี่ยให้ผูกห่างจากตัวสุนัขประมาณพระลูกสุนัขประมาณหนึ่งเซน
อ๋อ แค่เซนเดียว
นะครับ
อืม ค่ะ
นะครับให้ห่างประมาณเซนเดียว
ค่ะ
นะก็ตัดเอาไอ้ไอ้รกไอ้สายรกแล้วก็ไอ้รกส่วนนั้นเราก็เอาไปเอาไปทิ้งไปนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วในธรรมชาติเนี่ยแม่สุนัขมันจะกินรก
อ๋อ ค่ะ
เพราะมันมันเหมือนกับเป็นอาหารละเป็นอาหาร
อ๋อ
ที่กินเข้าไป
ค่ะ
นะครับเพื่อจะได้มีแรงข้อตัวต่อไป
อืม
นะ นะแต่ว่าอย่างอย่างที่หมอแนะนำว่าโอเคถ้าเห็นน้ำสีใสสีเขียวอมเขียว
ค่ะ
นะครับออกมาเนี่ย สองชั่วโมง
ต้องให้ออก
ถ้าคลอดลูกสุนัขไม่ออกมา
ค่ะ
ไปคลินิกเลยนะครับหรือไปโรงพยาบาลเลยต้องผ่าออก
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ไม่งั้นลูกสุนัขจะตายและจะพานทำแม่สุนัขตายด้วย
ตายด้วย อือฮึ ค่ะ
นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ที่มาหาที่เอามาหาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะเป็นจะเป็นกลุ่มกลุ่มซึ่งเจ้าของเลี้ยงไม่ใกล้ชิดเนี่ยพวกหมาไทย
อืม <chuckles>
นะครับปล่อยให้ไอ้น้ำเขียวๆเนี่ยมันแห้งหมดแล้ว
อุ๊ย
น้ำมันแห้งหมดเลย
ค่ะ
นะครับ
นี่ก็ออกยากแล้วสิคะ
แต่ผ่าพวกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ลูกสุนัขมันตายในท้องมัน
อ๋อ
ยังไงก็ไม่ได้แล้ว นะตายในท้อง
อ๋อ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าลูกสุนัขตายในท้องแม่สุนัขไม่เกินสองวันก็ตาย
อืม โอ้โฮ ถึงแม้ว่าเราจะเอาออกมา
นะครับ
ก็ไม่น่ารอดใช่ไหมคะคุณหมอ?
เอ่อก็ต้องเสียเสียค่าใช้จ่ายเยอะเลยต้องหยอดเกลือกันอย่างอย่างน้อยสามวันเลย
อ๋อ โอ้โฮ
นะครับต้องเอายาปฏิชีวนะแรงๆอัดเข้าไปเพื่อเพื่อเพราะว่าลูกมันตายอยู่ในท้องแล้วมันกลายเป็น
อืม อ๋อ
เป็นแก๊สอยู่
อืม ๆ ๆ ๆอืม
ครับ
ค่ะ
นั่นเป็นเป็นเรื่องของกระบวนการผ่าตัดแล้ว
เออ ค่ะ
นะครับซึ่งโอเคเราก็ต้องเอาเอาออก
อา
นะครับหรือถ้าสุนัขพันธุ์เล็ก
อือฮึ
นะที่หมอบอกเอ้ยมันนิสัยดีแล้วอยากจะได้ลูกบางทีมันคลอด
อืม
หลายตัว
ค่ะ
นะครับที่ว่าว่าเนี่ย มันมีมดลูกข้างละหนึ่งตัว
อืม
มันก็เลยกลายเป็นตัวใหญ่เริ่มมันออกมาไม่ได้
โอ้ย ค่ะ
ครับส่วนใหญ่ถูกผ่า
อ๋อ
เล็กเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าเป็นสุนัขพันธุ์เล็กหมอแนะนำให้ตอนซะ
อืม ดีกว่าใช่ไหมคะ?
ถ้าได้
ค่ะ
นิสัยดีๆไปเลือกเอาตัวใหม่นิสัยดีๆมาเลี้ยงนะครับ
อ๋อ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในในเชิงของช่วยคลอดเพราะเราคุมกำเนิดแล้วแต่พวกพลาดโอเคช่วยลูกสุนัขให้มันรอดให้ได้นะครับ
อา คุณหมอคะถามนิดหนึ่งว่า แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า เราคลอดออกมาหมดแล้วเนี่ยค่ะ สังเกตจากอะไรคะ?
อ๋อจริงๆแล้วถ้าหมอที่ชำนาญเนี่ยนะครับเรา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 จับตรงตรงไอ้ตรงท้องเขา
ค่ะ ค่ะ
นะครับลงไปนะครับมันหมอที่ชำนาญเขาจะรู้เพราะมดลูก
อืม
เวลาลูกสุนัขออกมาปั๊บมดลูกมันก็ยังมันมันก็ยังไปอึ่งอยู่
อา
นะ
ค่ะ
แต่ว่าเราสามารถจับได้ว่าโอเคนี่มันไม่มีลูก
อื ม ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเอาไปโรงพยาบาลเขาจับเอ็กซเรย์หมด
อ๋อ
เขาจับเอ็กซเรย์ก็เสียค่าใช้จ่ายไป
ค่ะ เออ เออค่ะ
นะครับก็บิดอุลตราซาวด์ก็เอาอุลตราซาวด์มาก็เสียเสียค่าอุลตราซาวด์
อา อา
นะ
อืม แต่ว่าถ้าคุณหมอเองเนี่ยรู้เลยใช่ไหมคะ จับก็รู้เลยว่ามีหรือไม่มี
ถ้าถ้ารุ่นรุ่นพวกหมอเนี่ยคือจบมาสี่สิบปีแล้วเนี่ยเขาใช้วิธีจับเอา
<chuckles> อ๋อค่ะ
นะครับไม่ไม่ต้องเอ็กซเรย์นะครับ
เออนะคะ ก็แม่นเหมือนกันใช่ไหมคะคุณหมอ
อ่าจริงๆแล้วมันใช้ได้เลยนะครับนะมันใช้ได้
<chuckles> ค่ะ
นะ
ค คุณหมอเดี๋ยวขอเป็นคำถามนิดหนึ่งได้ไหมคะ ก่อนหมดเวลานะคะ
ครับ
เอ่อ คุณเอมค่ะ ถามคุณหมอบอกว่าเขาเลี้ยงแมวเพศเมีย อายุ เจ็ด เดือนแล้วค่ะคุณหมอ มันติดสัดไปแล้วครั้งหนึ่ง จะพาไปทำหมัน เลยอยากจะเรียนถามคุณหมอว่าก่อนทำหมันเนี่ยจำเป็นต้องตรวจเลือดไหม และถ้าจำเป็นน่ะต้องเจาะตัวไหน เนื่องจากว่าเขาเคยไปปรึกษาคุณหมอที่คลินิกแถวบ้าน มีตัวหนึ่งที่คุณหมอแนะนำให้เจาะ ก็คือเจาะเลือดเพื่อดูความเสี่ยงกับการเป็นภาวะหัวใจวาย อันนี้เลยไม่แน่ใจว่ามันจำเป็นไหมคะว่าจะต้องตรวจเลือดหาตัวนี้ค่ะคุณหมอคะ
อืมเพิ่งเคยได้ยิน
เออ นั่นสิคะ
อันนี้ประสบการณ์ของหมอเองอะนะ
ค่ะ
หมอหมอจะเอาแมวมาตูตรวจดูก็คือดูซิว่าโอเคเจ้าของเลี้ยงดีไหมนะครับ
ค่ะ อืม
ขนสวยไหมมันอ้วนท้วนดีไหม
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาแข็งแรงดี active ดี
ค่ะ
นะครับโดยส่วนตัวหมอหมอไม่ต้องตรวจแต่ว่าโดย
อืม
โดยเอ่อสัตวแพทย์รุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับมันก็จะมีมาตรฐาน
ค่ะ
นะ
อ๋อ
ต้องเจาะเลือดตรวจการเจาะเลือดตรวจก็คืออ่าดูลักษณะของการอ่าเม็ดเลือดขาว
ค่ะ อา
ว่ามี มีอะไรมาก่อนหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ดูดูว่าโอเคเขาเรียก blood platelet ก็คือเกล็ดเลือด นะครับ
อืม
เพราะเกล็ดเลือดเป็นตัวชี้ว่าแมวของเราแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงอย่างที่หมอเคยเล่าให้ฟัง
อืม
ครับ
ค่ะ
ไม่ดีเกล็ดเลือดก็ต่ำ
อ๋อ
มันไม่สบายอยู่เกล็ดเลือดก็ต่ำ
อันนั้นจะมีความเสี่ยงใช่ไหมคะคุณหมอ ถ้าเกิดผ่าตัดหรืออะไร?
นั้นมีความเสี่ยงว่าโอเค
อ๋อ
เอ่อเลือดผ่าตัดแล้ว
ค่ะ
เลือดไหลไม่หยุด
อ๋อ
นะ นั่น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 คือความเสี่ยงนะครับไม่
อืม
ไม่ใช่อย่างที่เมื่อกี้บอกว่า
ค่ะ
อะไรนะ
ภาวะห
เอ่อั
วใจ
ภาวะหัวใจ
วาย <chuckles> ค่ะ
ว่าหัวใจต้องตรวจอีกตัวหนึ่งก็คือ creatinine kinase
ค่ะ
นะครับ ซี เค นะครับ
อืม
ซึ่งโดยปกติแล้วเวลาที่เอามาเนี่ยหมอที่มีประสบการณ์ก็จะดูว่าโอเคแมวสมบูรณ์ดีไหมนะครับ
อืม
ถ้าหายใจเพราะแมวที่บอกว่าหัวใจผิดปกติเนี่ย
อืม
นะครับมันหายใจกระแทกหรือไม่นั้นพวกนี้หมอที่มีประสบการณ์เขาก็จะไม่ทำไม่ทำการผ่าตัดให้นะครับ
อืม อืม ปกติแล้วถ้าเกิดตรวจหาค่าเลือดแล้วมีตัวไหนถ้ามีความเสี่ยงแล้วเขาจะไม่ทำหมันไหมคะคุณหมอ
จริงๆถ้าเป็นพวกแมวอายุเยอะเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราจะดูโอเคถ้าตรวจเนี่ยก็คือค่าตับค่าไต
อ๋อ ตัวนี้ต้องดู
ค่าตับไตแล้วก็
ค่ะ
โอเคถ้าอายุยิ่งเยอะเนี่ยก็คือแมวแก่
อืม อืม
ก็จะดูค่าเบาหวาน
อ๋อ อ๋อ ค่าปลาวาฬด้วย ค่ะ
เอ่อเพราะเพราะผ่าตัดมันเกิดแผล
อา
ครับ
ค่ะ
จริงๆมันต้องดูพวกนี้ซึ่งค่าใช้จ่ายยิ่งสูงใหญ่เลย
อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่แต่ว่าโดยปกติแล้วแมวที่กินอาหารไม่ได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันมันก็คือมันก็คือป่วยเราก็ไม่ทำอยู่แล้วนะครับ
อืม นะคะ จริง ๆ แล้ว งั้นตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องหาในการเจาะเลือดหาภาวะหัวใจวายใช่ไหมคะคุณหมอ
บอก
<chuckles>
บอกปกติหมอไม่เคยเจออันนี้นะ
อ้าว เหรอคะ
หมอ เจอไอ้ตัวเขาเรียกว่า ซี บี ซี ดูแบบเพชรเหล็กคือเกล็ดเลือด
แค่นั้นก็พอ
นะครับ
อันนี้คือสิ่งที่จำเป็นต้องดูใช่ไหมคะ?
เออ คือถ้าถ้าหมอมองว่ามันมันมีความเสี่ยงเขาเขาก็จะเจาะดูตรงนี้นะครับ
อืม นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแมว เจ็ด เดือนตามที่คุณเอมว่าเนี่ย ก็ ก็ถามว่าถ้า ถ้าไม่เจาะก็ได้ใช่ไหมคะคุณหมอ?
มันพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกอ่ะก็ก็คือ
อ๋อ ก็ไม่ได้ใช่ไหม
อยู่
<chuckles>
อยู่ที่ตัวหมอ
อ๋อ เขาจะต้องดูด้วยใช่ไหมคะว่า สุขภาพร่างกายของแมวตัวเนี้ยมันโอเคไหม
เพราะเพราะอย่างอย่างผ่าตัดแมวตัวเมียเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หมอที่มีประสบการณ์เนี่ยหมอใช้เวลาผ่าตัดประมาณเต็มที่ก็คือครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็คือเสร็จหมดทุกอย่าง
ค่ะ
นะครับ
อืม
หมอที่ไม่มีประสบการณ์อาจจะประมาณสองชั่วโมง
อ๋อ ค่ะ อ อันนี้มันขึ้นอยู่กับอะไรคะคุณหมอ
นะครับ
ความชำนาญ
ประสบ การณ์
อ๋อ เท่านั้นเอง
หมอแต่ละท่านนะครับเพราะหมอเองเด็กๆสมัยจบใหม่ๆเราก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ นะคะ ส่วนความเสี่ยงอะคะของการทำหมันน่ะค่ะ มี มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอ?
จริงๆมันเสี่ยงอยู่ที่การวางยาสลบ
อ๋อ ค่ะ
นะครับหมอที่มีประสบการณ์แล้วเนี่ยโอเคเขาก็จะเลือกยาสลบที่เขาใช้ประจำครับนะเพราะโอเควางยาปั๊บเนี่ยโอเคมันก็จบตรงนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แมวแมวหายใจปกติดีเขาก็ผ่ารีบทำให้เสร็จ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็ฟื้นนะครับ
อืม นะคะ คุณหมอเป็นคนวางเองเหรอคะคุณหมอ?
อ๋อก็ต้องวางเอง
ต้องแยกไหม อ๋อ อ๋อ เหรอคะ <chuckles>
นะครับ เพราะรุ่นสมัยหมอเนี่ยก็คือหมอหนึ่งคนต้องทำทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับตั้งแต่วางยาสลบจนกระทั่งผ่าจนเสร็จนะครับ
ค่ะ
โอเคมีช่วยอย่างน้อยหนึ่งคนนะครับ
อืม ได้ค่ะ นะคะ ต่อไปคุณวุฒิไกรถามมาว่า อยากจะเรียนถามคุณหมอว่าสุนัขตัวเมียพันธุ์ไทยเนี่ยมันดุนะคะ ทีนี้มันชอบกัดกันเองภายในบ้านเลือดออกกันทุกวัน แล้วที่บ้านเนี่ยลงความเห็นว่าจะต้องเอาไปทำหมันค่ะคุณหมอ เลยจะถามว่าถ้าทำแล้วเนี่ยมันจะลดอาการดุหรือว่ากัดกันเองเนี่ยได้ไหมคะคุณหมอ นี่แบบกัดแบบเลือดออกทุกวันนะคะ อันนี้ปกติไหมคะเนี่ย
ไม่คือคือคือมันมันมันอยู่อยู่ที่ว่ามันกัดกันจนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคู่แค้นหรือยัง
โอ้โฮ เหรอคะ ถ้ามันทุกวันนะคะคุณหมอก็น่าจะใช่นะคะ
กัดกัน เออถ้ามันเป็นคู่แค้นเนี่ยโอเคเอาไปทำหมันแล้วเนี่ยอารมณ์มันจะเย็นขึ้นอาจ
ค่ะ อืม
กัดกันทุกวันเนี่ยอาจจะกัดเหลือสักสองอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งหนึ่ง
ค่ะ มันเหม็นขี้หน้ากันเหรอคะคุณหมอ
ใช่ใช่เพราะเพราะมันพอ
อ้าว
คือคือมันเริ่มต้นจากการเล่นแรง
อ๋อ
คราวนี้เริ่มกัดคราวนี้ไอ้กัดตัวหนึ่งเจ็บอีกตัวหนึ่งก็กัดกลับนะครับคราว
อืม
กลายเป็นเรื่องของการต่อสู้แล้ว
เฮ้ย ไม่ยอมกันเลยนะคะตอนนี้
เพราะเพราะฉะนั้นหมอจึงบอกว่าโอเคตอนสุนัขก็คือ
ค่ะ
ครั้งแรกติดสัตว์แล้ว
อืม
หมดสนิทหลังจาก
อืม
หนึ่งอาทิตย์ไปทำเลยนะครับ
ค่ะ
สุนัขไม่ตีกัน
อืม
ตีกันจนเป็นนิสัยแล้วเนี่ย
ค่ะ
บางทีก็ยากนะครับตัวผู้ก็นะครับ
อืม อืม
ทั้งตัวผู้ตัวเมียเหมือนกันนะครับ
ค่ะ นะคะ อันนี้เขาน่าจะเป็นตัวเมียทั้งคู่มั้งคะ ถึงมันชอบกัดกันหรือว่า
ตัวตัวเมียทั้งคู่ก็คือมันกัดกันเริ่มเจ็บแล้วมันเหม็นขี้หน้ากัน
อา <chuckles> เอาแล้วอย่างงี้หลังจากทำหมันแล้ว อืม ควรให้มันอยู่ด้วยกันไหมคะคุณหมอ?
ก็ก็สักพักหนึ่งนะครับ
สักสักพักหนึ่งอ๋อ
ที่ ที่เขาให้เขาสงบแผลหายสนิท
อืม
นะครับแล้วก็โอเคนะประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หมอก็สงบลง
อืม น่าจะดีขึ้น
นะ จะตีกันน้อยลงนะครับ
อา ได้ค่ะ นะคะ เวลาหมดพอดี เดี๋ยวค่อยถามพรุ่งนี้ดีกว่านะคะคุณหมอขา
ครับ
ได้ค่ะ เจอคุณหมอใหม่พรุ่งนี้นะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ นายสัตวแพทย์ชิษณุ ติยะเจริญศรี เดี๋ยวพรุ่งนี้ถามคุณหมอต่อให้นะคะ ใครที่พิมพ์เข้ามาเนี่ยรอสักครู่ พรุ่งนี้เดี๋ยวติดตามได้ใหม่ค่ะ วันนี้ลาไปพร้อมคุณหมอเลย สวัสดีค่ะ
FM เก้าหนึ่ง คลินิกสัตว์เลี้ยง